สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลาลัยแดงประดับน้ำนะคะ
ดิฉันนางสาวสวรักษ์สังขาวแจ๊คค่ะ เอ่อ เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ยน้ำ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หมู่บ้านสวนตูนซอยสองร่วมวัฒนานะคะ ตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ
แล้วเรามาทำอะไรกันเอ่ย
เราจะมาดูวิธีการเพาะเห็ดนางฟ้านะคะ ว่ากว่าจะได้เห็ดนางฟ้าแต่ละดอกที่นำไปขายในท้องตลาด มีวิธีกระบวนการการทำเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเพาะเห็ดของลุงแจ้งที่สวนตูนกันแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปถามวิธีการทำว่ากว่าจะได้ก้อนเชื้อมาแต่ละก้อนกว่าจะได้ดอกเห็ดมาแต่ละดอก มีวิธีการทำมีส่วนผสมมันอย่างไรบ้างในการทำไปแจ๊ดเราไปถามคุณลุงกันเถอะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ลุงชื่ออะไรคะ
อ่าลุงชื่อนรงค์
มาลุง
คุณณรงค์ชัยชนะ
หรือ ชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าอะไรคะ
ใช่ใช่ แจ้งแจ้ง
ชื่อนั้น
อันนี้นะคะก็เป็นคุณลุงแจ้งนะคะ
อ่าส่วนผสมก็ ไม้ยางพารา
ขี้เลื่อยไม่ใช่ไม้ยางพารา
เอ่อขี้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 เลื่อยไม้ยางพารา แล้วเสร็จแล้วก็ มี ขี้เลื่อยประมาณหนึ่งกิโลอ่าร้อยกิโลต่อ ปูนขาว หนึ่งกิโล
ค่ะ ค่ะ
อัตราส่วนนะ แล้วก็ลำ ลำละเอียด ลำละเอียด
ขี้เลื่อยร้อยโลสิบห้าโลลำ
แปดกิโลเราแปดกิโลแล้วก็ ยิบมียิบซ้ำสองขีด
ยิปซัมนี้ก็คือที่เรียกอีกอย่างว่าแร่ธาตุใช่ไหมคะ
อ่าแร่ธาตุเป็นเป็นหินชนิดหนึ่งที่เผาคล้ายๆปูนขาวเนี่ยเผาแล้วก็มีดีเกลือดีดีเกลือสองขีด
ค่ะ ค่ะ ดีเกลือนี้มีชื่อเรียกทั่วไปหรือว่าอะไรไหมคะ ใช้ทำอะไรไหมคะ
ดีเกลือ
ดี
ที่เขาทำยาทำยาบ้านบ้านสมุนไพรดีเกลือ
อ๋อ ค่ะ
ไม่ไม่รู้มันมีปฏิกิริยาอะไร
ค่ะ
<laughs> ก็ผสม แล้วก็ใส่ลำเสร็จแล้วก็น้ำสะอาดนะน้ำสะอาด ให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ เราบีบดูกำใส่ลำเสร็จแล้วใส่ทุกส่วนแล้วก็ ถ้าเปียกนะถ้าเปียกมันจะแน่น มันจะแน่น อันนี้อันนี้อ่าชื้นไปหน่อย
ขอลองกำดูใช่ไหม
กำ
อ่า
คะ
กำลูกให้ให้แตกออกสามภูแล้ว
ลองกำดูอ่า
อ๋อ
ก็ได้
เออมันแตกสามส่วนอันนี้เราไม่ไม่ไม่ได้ใส่ลำทีอ๋อใส่ลำใส่ลำมันจะแห้งไปหน่อย
อ๋อค่ะ
ใส่ลำไม่รู้ก็แรง
อืม
อันนี้นะคะเราก็จะใส่เป็นวิธีขั้นตอนหรือการใส่ลำนะคะ
อืมใส่ลำ กิโล แล้วก็
ลำนี้ต้องใช้ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ขี้เลื่อย ร้อยกิโลต่อลำแปดกิโล
ค่ะ
แปดกิโล มันมันใช้หกกิโลห้ากิโลบ้างบางสูตร แล้วก็
บอกให้ลูก
อันนี้นะคะเราก็มาชั่ง ดีเกลือกันนะคะ
อืม อ่า ดีเกลือสองขีด
ดีเกลือนี้เราจะใช้ประมาณสองขีดนะคะ
ต่อ ขี้เลื่อยร้อยกิโลนะตามอัตราส่วนไอ้นี้มันไม่ถึงเราก็ลดลงมา
โรงเรียนไหนเนี่ยลูกไปโล ลูกปลาบาเรียนลูก
นะ ลดลงมา
ต้องดูส่วนผสมของขี้เลื่อยด้วยใช่ไหมคะ
อ่าต้องอ่า
เช่นแบบ อยู่ที่
อันนี้นะคะก็จะเป็น ปุ๋ยหมักอินทรีย์นะคะที่ใช้จากปลาทะเลน้ำลึกนะคะที่ใช้สำหรับ
อ่า
ส่วนผสมของการเพาะเห็ดเพื่อจะช่วยในการบำรุงเห็ดนะคะ
ทำไม
ลุงคะอันนี้มันใช้ยังไงอะคะแล้วใส่ยังไงใส่เท่าไหร่อะคะ
หนึ่งฝาต่อ
น้ำกี่ลิตร
ต่อร้อยกิโลต่อร้อยกิโล
หนึ่งฝาต่อน้ำ
ต่อต่อขี้เลื่อยร้อยกิโล
ค่ะ
ประมาณ
อันนี้กันนะคะก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเป็นลำกับขี้เลื่อย
อ่าอ่าใช่เข้ากันเข้ากัน
ค่ะ
อ่ะ
อืม
นี่นะคะ ถุงนี้เราต้องเอามือแหย่เข้าไปนะคะ
เนี่ยอธิบายไปด้วยลูก
เพื่อที่ให้ถุง
บายมือ
เนี่ย
ตึง
อ่า
แล้วก็เรามาตัก ขี้เลื่อยใส่ลงไปในถุงนะคะ
อ่า
อืม ใส่ลงไป
อ่า
เราต้องใส่เยอะมากแค่ไหนคะป้า
ใส่ตรงใส่ก่อนลูกใส่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวนี่นี่ทำใส่เสร็จแล้วเราก็ตอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใส่สักครึ่งก่อนแล้วก็ทอก แล้วก็
จนกว่ามันจะแน่นก่อนใช่ไหมคะ
ตอกไป อ่าใส่ไปลูกเอาใส่อีก
เรียต่อก่อน
อ่า
แล้วก็เราตอกใส่ลงไปบวยนึงเราก็ตอกบวยนึง
เดี๋ยวต่อก่อน
อ่า
เดี๋ยวใช้สติน
อ่า
พอตอกเสร็จแล้วก็ต้องอัดอีกใช่ไหมคะ
อัดเนี่ย
เต็มแรง
เออเครื่องอัดได้ อ่าแค่นี้พอเราประมาณแปดขีด
แปดขีด
อ่าเนี่ยเรา
อันนี้นะคะสมมติว่าถ้าไม่มีเครื่องอัดนะคะเราก็จะต้องตอกไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแน่นนะคะ
อ่า เราก็ต้องตอกไปเรื่อยๆ เอามาได้ลูก
แบบนี้ไหมคะลุง
ปลดมาได้ลูกปลดมาได้ควายอันนี้คอมันนะคอมันนะเราก็ต้องทำแบบนี้นะลูกนะ ทำแบบนี้นะ แล้วก็เราก็ทำแบบนี้ แบบนี้ยึดขึ้นมาให้มันตึง
มันจะต้องดึงให้แน่นด้วยใช่ไหมคะ
ดึง ให้ตึงขึ้นมา แล้วก็ ปิด
อันนี้คือเขาเรียกว่าฝามันฝาปิดอันนี้ใช่ไหมคะ
ขั้นตอนเสร็จ ขวาปิดอันนี้แม่เข้าน้ำตอนนึ่ง
อ๋อค่ะ
อ่า ตอนนึ่งนะลูก
กรณีที่เรามีเครื่องอัดนะคะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เราก็จะมาอัดบรรจุเรียบร้อยแล้วชั่งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาอัดกับเครื่องค่ะ นี่นะคะ เป็นวิธีการอัดค่ะ เครื่องนี้คุณลุงทำเองหรือว่า
ทำเอง
อ๋อ นี้เครื่องนี้ก็คือคุณลุงทำเองนะคะ
อืม
อันนี้นะคะก็เป็นวิธีการเก็บเห็ดนะคะเราจะมาเก็บเห็ดกันเลยนะคะ ต้องให้นะคะจะต้องให้น้ำมันไม่รู้วะ ทุกวันไหม
อ่าใช่
อันนี้ก็จะเสร็จไปแล้วนะคะในการอัด
นาเล้ง ต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะกว่า
นะคะหลังจากที่เราอัดเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ คอขวดนะคะ
เราก็จะดึงแบบนี้นะคะ
เราจะดึงปากถุงนี้ให้แน่นนะคะ
สวยไหมคะอันนี้ดอกเหี่ยวค่ะ ต้น ต้นมันหลังไม้เล็กเก็บได้ไหม
นี่นะคะเมื่อแน่นแล้วเราก็จะปิดฝานะคะ
เปิดได้นะคะ
นี่ค่ะเสร็จสิ้นแล้วค่ะในกรณีที่มีเครื่องอัดจะประหยัดเวลาไปเยอะเลยนะคะ นี่นะคะขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราบรรจุเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเข้า มานึ่งกันนะคะ นี่นะคะเราก็คือเอามาใส่ไว้ พักไว้ใช่ไหมคะคุณลุง
มาใส่ในนี้นะเสร็จแล้วก็ ต้มน้ำเป็นถังน้ำมันสองร้อยลิตรหม้อนึ่งลูกทุ่งแบบลูกทุ่ง
หม้อนึ่งลูกทุ่งนะคะหลังจากที่เราต้มน้ำนะคะ ไอน้ำมันก็จะผ่านมาทางท่อนี้นะคะเข้าไปที่ตัวที่เรานำก้อนเชื้อมาใส่นะคะ
อืม
ขายอะไร
เพื่อการฆ่าเชื้อค่ะ เราใช้เวลานึ่งประมาณสามชั่วโมงนะคะ
เดือดแล้ว
หลังจากน้ำเดือดแล้วค่ะ
ไปค่ายห้ากัน
นี่ค่ะหลังจากสามชั่วโมงผ่านไปนะคะที่เราฆ่าเชื้อ
บานน้องเดี๋ยวนี้เนาะ
เราก็จะนำก้อนเห็ดนี้ไปใส่เชื้อเห็ดนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการใส่เชื้อว่าใส่ยังไงค่ะนี่นะคะก้อนเชื้อที่เรา ผ่านการนึ่งมาแล้วนะคะต่อไปเราจะมาใส่หัวเชื้อนะคะนี่ก็คือหน้าตาของหัวเชื้อค่ะ นี่นะคะก่อนที่เรา
อืม
มันสะอาดมันมันชอบสะอาดให้เนี่ย
จะเขี่ยหัวเชื้อเราต้องล้างมือให้สะอาดแล้วก็เช็ดด้วยแอลกอฮอล์นะคะ
แอลกอฮอล์
ไม่นั้นจะติดเชื้อกับเห็ดเราได้ค่ะ
อืม
เออมันติดปลาเคี้ยวหมดเลยหลูกมือไม่กล้าคอ
ล้างเครื่องมือเครื่องไม้ด้วยแอลกอฮอล์ให้หมดเลยนะคะ
ต้องล้างมือในขันได้เลยลูกเดียว
อันนี้เชื้อ
ซึ่งพอบ่มจะแล้วด้วยลูกก็ไปเล่นขั้นตอนเดี๋ยวไปบ่มอ่ะ
นี่ก็คือเป็นเชื้อนะคะ
อืม
เดือนนึงนะลูกน้ำไหนทำไงนะ
ผสมเม็ดข้าวฟ่าง
ทำเสร็จแล้วลูกได้เสียได้แล้วเดือนนึงนะ
เชื้อนี้ผสมเม็ดข้าวฟ่างไปแล้วนะคะ นี่คือการเขี่ยเชื้อนะคะ
ปิดให้มันออกให้มันร่วงถ้ามันเทไม่ออก
เดือนนึงเลยนะลูก ไม่ใส่ทำไง
มีมีตรงกันแล้ว
คนเดี๋ยวทำมันเรียนมาเทศนะ เวลาเขาใส่เสื้อใส่อยู่ในตู้แก้วนะลูกนะโล
ประมาณยี่สิบเม็ด
ใส่หัวเชื้อไปลงไปประมาณยี่สิบเม็ดนะคะ
มือกับเบี้ยนะตรงนู้น อยู่ตรงนู้นต่างหากแต่มันนะอย่างเวลานี้
เทแบบนี้
ในตู้แก้วจะโลมือก็ไปเกี้ย
แล้วก็ขยมให้มันเรียบหน่อย
คือตีความมัน ว่าไอ้ใดออกมาเป็นเชือเป็นขวดอ่ะ ข้ามไปลูกคนโตยังตกหน้ากัน
แล้วก็ปิด
ในการเขี่ยหัวเชื้อนี่เราต้องทำสองคนนะคะ อีกคนนึงต้องคอยปิด
อ่าก็ปิด
ปิดลมไว้นะคะ ไม่ให้ลงไปที่เชื้อค่ะ
อืม อ่าแล้ว
แล้วก็เราก็เอานำกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะแผ่นสี่เหลี่ยมเหลี่ยมมาปิดไว้ที่ฝา
กระดาษหนังสือพิมพ์ อ่าแล้วก็รัดยางให้แน่น
แล้วก็รัดด้วยยางนะคะ ให้แน่นค่ะ
อ่าอ่า สามรอบ เสร็จ
นี่นะคะก็คือหน้าตาของก้อนเชื้อที่เราใส่
หนึ่งแล้ว
หัวเชื้อลงไปแล้วนะคะ เนี่ยหลังจากที่เราใส่เชื้อแล้วนะคะ ก็คือเราจะไปเก็บไว้ในที่มิดชิดนะคะ ประมาณสี่อาทิตย์ถึงกว่าเราจะได้เชื้อ
อ่า
ที่เต็มตัวใช่ไหมคะ
อ่าเชื้อเห็ดเดินเต็ม สี่ฮะ
เชื้อเห็ดจะเดินเต็มตัวประมาณสี่อาทิตย์นะคะ
อืม อืม
เก็บได้ตอนไหน
นี่นะคะก็จะเป็นก้อนเชื้อนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ
อืมอ่านั่น
อันนี้ก็เริ่ม
อ่านั่น
เจลเจลเลย
เริ่มจะนั้นแล้วนะคะ เนี่ยต่างกันเห็นไหมคะ
เพื่อนเลย
นี่นะคะ ก้อนเชื้อที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ห้ามไม่โดนน้ำนะคะ เราต้องเก็บไว้ที่มิดชิด แต่หลังจากสี่สัปดาห์นะคะ เราก็จะย้ายไปอยู่ที่โรง เก็บเห็ดนะคะ นี่นะคะ เราจะพาก้อนเชื้อนี้เข้าไปในโรงเก็บเห็ดนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาของ ก้อนเชื้อที่ อยู่มานานถึงสี่สัปดาห์หรือว่าหนึ่งเดือนแล้วนะคะ มันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมาเก็บไว้ในโรงนี้
แล้วก็ดึงกระดาษออก แล้วมันจะออกมาแบบนี้
อ๋อค่ะ
รดน้ำ อันนี้ประมาณสามสี่วันมันจะออกดอกแล้ว
แล้วการรดน้ำนี้เราต้องรดทุกวันไหมคะ
รดทุกวัน
รดทุกวันความชุ่มชื้นขนาดไหนคะ
อ่า เอา ถ้า มันแล้วแต่อากาศนะถ้าอากาศร้อน รดวันละสองครั้งถ้าฝนตกไม่ต้องรด
อ๋อ อ๋อถ้าฝนตกนี้เราไม่ต้องรดใช่ไหมคะ
อ่าไม่ต้องรด
แล้วก้อนเชื้อแต่ละก้อนนี้หลังจากที่ออกดอกแล้วจะใช้มันจะออกดอกประมาณกี่ครั้งอะคะ หลังจากจะหมดสภาพเชื้อ
เอ่อ ประมาณ สามสี่ห้าครั้งได้ไหม
สี่ห้าครั้งกว่าจะหมดก้อนเชื้อ
เออมันมันจะหมดอายุกว่ามันจะดำ
ค่ะ อ๋อค่ะ ถ้าดำนี้คือมันจะไม่ออกดอกแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ออกแล้วไม่ออกเอาทิ้งเลย
อ๋อทิ้งได้เลย
ถ้าไว้เป็นเชื้อ
ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเห็ดนะคะ
อืม
มีหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ การรดน้ำให้เห็ดนะคะ
มัน ต้องใช้ฝักบัวนะ
อ๋ออันนี้ต้องใช้ฝักบัวในการรดนะคะ
ใช้ฝักบัวเป็นฝอย ไอ้นี้ฝักบัวมันเสีย
อ๋อ อันนี้เราต้องรด
มัน อ่ารดมาแต่ข้างบนอย่าให้โดนดอกมาก
อ๋อ
พยายามหลีกเลี่ยงที่ดอก
เราจะรดน้ำมาจากด้านบนนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงห้ามไม่โดนดอกมันนะคะ ไม่นั้นดอกมันจะ
ชื้น
ชื้นได้ค่ะ
มันแตกเร็ว
อืม
พยายามอย่าอย่าให้น้ำเข้าในถุงแล้วมันจะดำเร็วดำแบบนี้ มันเสีย
ไว้แล้วก็ดึง
นี่นะคะ เป็นวิธีการเก็บเห็ดนะคะ เราต้องถือคอตรงนี้ไว้นะคะแล้วก็ดึงออกมาค่ะ
ดึงเพราะว่ายายมัน ยายมันรูมันกว้างแล้วมันก็เข้าน้ำ เอาถือไว้ลูกแล้วก็ดึง
นี่นะคะจับคอไว้ให้แน่นค่ะ แล้วก็ดึงออกมา
เออโยกโยก
นี่นะคะ เราก็ได้เป็นหน้าตาเห็ดแบบนี้ค่ะ
เออโยกโยกเอาเก็บ
ป้าคะแล้วเห็ดเห็ดนี้กับเห็ดนี้มันต่างกันยังไงอะคะ
เห็ดนี้มันเป็นเป็นนางโลมอันนี้นางฟ้า
อ๋อค่ะ อันนี้เป็นเห็ดนางรมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้าค่ะ
เขาเรียกอังการี
หรือว่าเห็ดอังการีนะคะ แล้วนี้หลังจากเก็บเห็ดแล้วป้านำไปขายที่ไหนอะคะ
ที่ตลาด
ที่ตลาดสวนตูนค่ะ
สวนตูน